ช่อง3ทวงบัลลังก์ฟาดเรตติ้งปังยกแผง ยืนหนึ่งครองใจคนดู วงการละครคึกคัก ช่อง3มาดีครองเรตติ้งช่วงไพรม์ไทม์แรงต่อเนื่อง ล่าสุดต้องยกให้ พิศวาสฆาตเกม ที่ช่วงชิงเรตติ้งตอนจบจากกลุ่มผู้ชมอายุ 15 ปีขึ้นไป ในกลุ่ม Bangkok and Urban หรือ 15 บวก BU ไปได้มากถึง 5.32 และกลุ่มคนกรุงเทพมหานครทำไปได้ 5.73 ปิดสวยสมฐานะเคมีเกินต้านของคู่ เจมส์จีน่า เป็นอีกหนึ่งความสนุกที่คุณต้องจารึกส่วน คือเธอ ละครครองเทรนด์ทวิตเตอร์อีกหนึ่งเรื่อง เป็นความสนุกเข้มข้นที่ถูกพูดถึงทุกบ้าน การันตีจากเรตติ้งที่นับวันยิ่งพุ่งทะลุทะลวง เอาช้างมาฉุดยังเอาไม่ลง จากการก่อเกิดเคมีร้อยล้านของสองซุปตา มาริโอ ญาญ่า ที่ทุบเรตติ้งตอนล่าสุดไปได้น่าขนลุกของกลุ่มผู้ชมอายุ 15 ปีขึ้นไปในกลุ่ม Bangkok and Urban หรือ 15 บวก BU สูงลิ่วไปถึง 4.85 และการกลับมาของเจ้าแม่ทอหุกรับบทโดย ยิหวาปริยาการในละคร ภูตแม่น้ำโขง ที่เปิดตัวแรงในกลุ่มผู้ชมต่างจังหวัดสร้างความสะพรึงตั้งแต่ EP แรกด้วยเรตติ้งของกลุ่มผู้ชมอายุ 15 ปีขึ้นไปในกลุ่ม Bangkok and Urban หรือ 15 บวก BU มากถึง 4.02 เป็นอรรถรสความสนุกและองค์ประกอบ Sound Effect CG ที่ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอย และยังเป็นการกลับมาของคู่จิ้นฟินเวอร์ อุ้มไม้ ที่คนดูต้องกระทืบไลค์รัวๆ หลังจากนี้เตรียมตัวรับแรงกระแทกกันอีกได้เลย เพราะถึงเวลาการปะทะฝีไม้ลายมือของสองตัวแม่ ใหม่เจริญปุระ vs แหม่มคัทลียา ในสาปซ่อนรัก พร้อมฟาด พร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 5 กันยายนนี้ และการกลับมาของคู่ฟินในตำนาน แอนทองประสมเคนธีรเดช ในซุปตา 2550 เร็วๆนี้ทางช่อง 3